อืมกินแกงแคคือเก่านี่
เก่าเวลาเดิม
แซ่บอืมนี่กินแกงแคปลา แซ่บเลยนี่ กินมาคือเก่า โอ้ย ผมกล้องกันพี่น้องเอ้ย สิลมตึมแล้ว
เออ ลมแล้วเต็งเลยนะ
เฮ้ย แปลงกล้องกันพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวเผ็ด เออ โอ้ย มา มา น้อง นี่ เต็มถ้วย โอ้ย ฮ้อนเลย ได้แล้วตัว
กินได้ กินได้
ข้าวปลานี่ แซ่บๆ นะ บ่วงใหญ่เลยแหละ อืม บักหญ้าติดหลายใช่ปะ มา มา กินข้าวสวยนำกันเนาะ อืม
ใส่เจ้า
ได้เก็บอันเห็ดดิบอยู่เฮือนหั่น ครับ เก็บมามื้อนั้นลืมเก็บหา
อันนี้ก็เอาบ้านมานี่นะมันยังอยู่ตู้นะ
อืม
เบิดกัน อ๋อตานง่าย
เม็ดใหญ่กันเนาะ
ง่ายเนาะ
อืม อืมข้าว กินกินโต๊ะ
อ่ะเจน
นึงบ่หมดละ
เอาไปนะ
อืมปลา
โอ้มาแคนมาแคนเด้อ
อืม
เอาหอมแล้วว่าตัวน้อยใหญ่บ่
อืมหมกแคน
คัก คือน้อยๆ
อืม อยากอยู่
เอาคิ้วหน่อยเนาะ
เอาตัวออกเลย
อืม เสาร์วันอาทิตย์มีเวียกหยังมาเลาะกินข้าวอยู่นา
อืม อืม โอ้ อืม ออกขมๆนิดนึงผักนี่นะ
อืม แซ่บแล้ววะฮักเบิ่ง โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ก็อยากคิดมือเขาอีนั่นเนาะ
อืม
มันสองอาทิตย์มันออกหมดละเขาไว้นะ
อืม
เนาะ
อืม เอามาปลูกก็นึงตายแล้วเด้อหมกแคนน่ะ
ว่าโอ้
สั่งมา หนูกัดนะ
อืม
บ่หอมเนาะ <coughs> ขิว
เอ่อหอมหน่อยหนึงอืมบ่คักหอมแค่น้อย
ปาดเนื้อโตะ
นี่มันเฮ็ดเป็นยิ่งนกดิ
จักว่ามันไป <coughs> ไปเมืองกลางมาแล้วประมาณนี้
มาแล้วมื้อเช้านี้ขับรถไกลไม่ขี่คือดิแม่นมานี่นะ มันไปทางบกว่ะ มาทางน้ำบ่
เกือบไปทั้งโลกนี้ อืมป่าอยู่พี่
อืมฟัง
นกตัวเลย อืม อืมเข้าอืม
อืมบ่เป็นไร พวกมันกินลงแล้ว
อืม
บริษัทมึงมีแมงคามเพิ่นจะจีเนาะมีแมงคามเด้เห็นนี่ ถ้าบ่เหลือคนนี่นะนี่นะ
อืม จะหอมจะอ้อมคักแค่น
อืม
อืมเอา
มันดีแบบมาเห็นมาให้มาเบิ่งมามาเดี๋ยวเฮ็ดมันกบใช่ไหมอืมมีเงิน
กำลังเฮ็ดหน่อมันน่ะ
อืมอืมจะนอนครับ
อ้าหมดมือมันมือกินหลายแล้ว
อืมบิดมาจะบ่เฮ็ดหนูบิดนะ
เอา เอาสิบต้นไว้
ว่าโอ้ส่วนมันเป็นหอดสิบไปล้านของที่มันขายนะอ้าวคือตรงนี้มักข้างคือเอิ้นมักนี่คือนะ
อืม
อืมเดี๋ยวจะขายขึ้นมาแค่นเนาะ
อืม
เอามันซื้อมันซึม
อยู่นะ
อืมคิว
กินมาตุอืมเข้า
เบิดเฮ้ยน้ำนะแซ่บตัวนี่นะ
อืมข้าวปลาเนาะ
อืมกูมาฝนจากก้อยหน่อยนึงนะ
อืม
มันซ้ายนะ
เฮ็ดหยังกินเนาะปิ้ง
ปิ้ง
อืม
แกงอย่าเยอะคนเดียวได้ไหม
อืมปิ้งเอาผักชีใส่
อืม
ครับ
นอนมาเขานอนเองก็มือนะ
อืม
นี่สูงแล้วนอนมีนกหลายใส่เหี่ยวคือบ่แต่ว่านกบ่มีมีน้อยเห็นนกสองตัวได้
อืม ฮ้อนหลายมี
อืมลองชิมเลยอืมบักเดืออ่ะบักไหมแค่นี้อยู่บ้านปุงหอมแค่น้อยอืมแกมันแค่มันจะบางสันบนใหญ่กะ
สร้างมาปลูกยันเป็นจีนี้นะเนาะ
อืม
เป็นจีนี้เสียล้าแล้ว
อืมเอา
ปลากินไหมอันนี้ได้ปลาดุกตึมอืม
อืมวิชาบนน้องกันนี่นะอืมสองคนอืม
มันเกี่ยวกันหาแล้ว
อืม
มันบ่มาใกล้ๆสักที
ว่าเดี๋ยวบุมาครับยังกับปิงโต๊ะก็ได้
มันกินหลายอยู่ป่านี่
อืม
มันเป็ดมันรอด
เนี่ยเนาะ
สร้างชอบกิน
ไม่มันโลนเลยกินบางอันบ่อยหลายเนาะ
อืม
ก็ยาสุกนะ
จะมันภาษาหนองแอนเนาะเขามาปล่อย ไก่อยู่ได้เป็ดบ่อยู่บ่ได้ ลงมาน้ำพี่
โอ้ เออเป็ดนี่มาแฮะ
ปล่อยให้ตัวตายนะ โอ้ อัดในโต๊ะ อืม
ได้แซ่บกว่าเนี่ย ให้ผมเป็นกิน
อีมาโต๊ะ
เขาน้อยสุด
อืม อืม
เนาะ ขาต้มกินได้มั้งนะ
อืม
ขาปิ้งนี่ เป็นเจ้าของมันมาแล้ว
โทรบอกเจ้าของ
อืม
หมกแข้งอ่ะอืม
เป็นมักดี
อืม
โซโซ ขมดีเนี่ย
อืม อืม อิ่ม
อ๋อ เห็นป่ะ
อืม
เห็นว่าเขาน้อยใช่ป่ะแล้วนะ